เกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเลี้ยงหอยขมลักษณะนี้จะนำเสนอเป็น สาระทีละตอนละตอนให้ได้รับทราบกันนะครับ วันนี้พามาเก็บหอยจากธรรมชาติ และก็จะนำเสนอขั้นตอนการนำหอยไปกักตัวแล้วค่อยเอาลงบ่อนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ โอเคลูกๆมา
เกาะแน่นนะ
อืม โอ้โหแจ๋วเลย เยี่ยมเลย เราทำความสะอาดแล้วนะครับ ดูหอยเข้าสะอาดนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับหอยที่ จับได้วันนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะลงบ่อเราก็จะเอาไปกักไว้ก่อนนะครับประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับ เพื่อที่จะเช็ค ความแข็งแรงของเขาแล้วค่อยเอาลงบ่อนะครับ ไปเราก็เอาลง เท เท อืม นี่ก่อน น้ำ จากบ่อนี่นะมันจะได้คุ้นเคย โอเค เราก็จะกักไว้ก่อน หลังจากเรานำหอยมา กักไว้เขาก็ จะคลายนะครับสิ่งสกปรกออกลักษณะนี้นะครับ นะครับ หอยทุกตัวนะครับ ถือว่าเป็นหอยที่แข็งแรงนะครับตอนนี้ครับ ยังไม่มีหอยตัวไหนที่แสดงอาการ ไม่ดีเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำที่เราเอามากักนี่ครับก็คือน้ำในบ่อวงบ่อซีเมนต์ของเรานะครับ เขาได้คุ้นเคยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ล้างเอาเมือก ที่ไม่สะอาดนี้ออกแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขานะครับ เพื่อที่จะให้หอยเขาสะอาดนะครับก่อนที่จะเอาลงบ่อนะครับ เราก็จะทำการล้างหอยทุกวันนะครับจนให้ครบเจ็ดวันนะครับเราถึงจะเอาลงบ่อนะครับ เมื่อเราล้างเมือกที่สกปรกออกก็จะสะอาด สวยงามอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ หอยแต่ละตัวถือว่ายังสดใสอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาลงบ่อนะครับ นี่คือ หอยที่เราเช็คอาการแล้วนะครับผ่านไปเจ็ดวันนะครับ ถือว่า ผ่านเกณฑ์เกือบทุกตัวครับ ไม่มีหอยตัวไหนที่ที่ที่ตายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาเลือกลงบ่อนะครับ ก็เฉลี่ยกันลงครับ เพราะหอยที่เราลงไปก่อนหน้านั้นบ่อหนึ่งก็แค่สามร้อยตัวนะครับ ก็มีตายมากประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เก็บออก แล้วงวดนี้เราก็ได้หอยใหม่มาแล้วก็เอามาเติมนะครับ ก็วางลงไปเฉลี่ยลงไปลักษณะนี้ครับ หลังจากที่เราวางหอยใหม่ลงไปนี่นะครับ เราก็ต้อง ตรวจเช็คทุกวันนะครับ เพราะน้ำใสๆนี่เราสามารถที่จะมองเห็นนะครับหอยตัวไหนที่มีอาการเราก็ จะหยิบออกมาไว้ในกระมังแล้วก็จะเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าเขา ยังเคลื่อนไหวต่อเราก็จะเอาลงไปใหม่นะครับ หอยตัวไหนตายนะครับเราก็จะเอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกนี่มันจะพาให้ตัวอื่นตายไปด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อตายแล้วก็จะเกิดกลิ่นเน่า น้ำมีในบ่อวงบ่อซีเมนต์เรามีน้ำจำกัดอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีหอยตายเกิดแก๊สเน่าขึ้นมานี่น้ำเน่า ไปกันเลยนะครับไปทั้งบ่อเลยนะครับ เฉลี่ยกันลงลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราลงหอยไปได้หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ มาดูกันว่าหอยที่ลงไปแล้วก็จะอยู่กันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาดูนะครับ หอยที่อยู่ใต้ ใบไม้ ใบต้นปาล์มนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาอยู่กัน โอเคไหมครับ ลักษณะนี้ ไม่นานครับเดี๋ยวมีตัวเล็กแน่นอนครับ เดี๋ยวหอยเขาจะออกลูกนะครับเมื่อเขาจับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะพยายามทำให้เป็น ธรรมชาติที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่เรา ปล่อยหอยลงไปนะครับ อยู่ใต้ ใบปาล์มนี้ก็จะมีหอยเกาะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เพื่อเกาะหาอาหารนะครับมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ โอเคครับไม่รบกวนเขามากนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ถือว่ายัง มีไม่มีหอยตัวไหนที่จะอยู่กับที่นะครับ ถือว่าแข็งแรงดีครับ โอเคครับ สำหรับ ตรงนี้ครับผมถือว่าเป็นลานเช็คอาการของหอยครับ หอยตัวไหนที่มีอาการ ไม่แข็งแรงเราก็จะลองเอามาวางไว้ตรงนี้ครับ วางไว้บนนี้นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งนะอีก สองสามหรือสี่ห้าชั่วโมงเราแวะมาดูครับว่า เขายังอยู่ที่เดิมไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ตายหนีครับไม่อยู่ที่เดิมก็แสดงว่าเขายังแข็งแรงอยู่นะครับนี่คือลานเช็คอาการของ บ่อผมเองครับดู บ่อนี้ดูครับ เป็นไงครับ โอเค ถือว่า โอเคครับ ก็ยังมีหอยที่เขายังกินอาหารกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ กระจายกระจายกันไปทั่วบ่อเลยนะครับเมื่อเราลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหอยใหม่หอยเก่าปนกันอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ จะมีทั้งหอยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ คละกันไปนะครับ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือ ต้องการให้เขาออกลูกในบ่อนี้ให้ได้ครับ เป็นเป้าหมายที่ผมจะต้องทำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจับอาการดูนะครับว่า หอยที่เอามาลงไว้เนี่ยสามารถที่จะออกลูกในบ่อนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอให้กับ พี่น้องชาว YouTube นะครับที่สนใจเรื่องการเลี้ยงหอยได้รับทราบนะครับ ตอนนี้ที่เรายังไม่ชัดเจนก็คือการออกลูกในบ่อบงบ่อซีเมนต์นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ พยายามที่จะ เก็บข้อมูลอยู่นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับเราเลียนแบบธรรมชาติ นะครับให้มากที่สุดมีทั้งพืชน้ำนะครับมีทั้งก้อนหินนะครับ มีทั้งท่อ ให้ให้หอยเข้าอยู่มีทั้งท่อนไม้นะครับ เพื่อที่จะเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับก็ ก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับ น่าจะทำให้เขา สงบแล้วก็ ออกลูกได้นะครับ ใกล้เคียงกับธรรมชาติสุดบ่อนี้เป็นบ่อที่เราตั้งความหวังไว้นะครับว่า จะต้องมีหอย ตัวเล็กๆนะครับ เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่นานครับไม่นานครับเดี๋ยวจะนำมาเรียนนำมาเสนอนะครับ ไม่นานครับตอนนี้มีแววอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเอาเกี่ยวกับเรื่องหอยขมนะครับ มีความคืบหน้าของการ เลี้ยงหอยขมเราก็จะนำมาเรียนนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ